ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ Giovanni เพื่อแสดงผล TRMM และการใช้ผลิตภัณฑ์จากดาวเทียม TRMM ร่วมกับโปรแกรม QGIS ครับ ครับสำหรับ TRMM นะครับ คือดาวเทียมที่ใช้ในการศึกษาพายุฝนและพายุอากาศในเขตร้อน โครงการร่วมกันระหว่าง NASA และ JAXA ครับ เริ่มใช้งานเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2540 วงโคจรไม่สัมพันธ์กับดวงอาทิตย์ที่ระดับความสูง 403 กิโลเมตร ระนาบวงโคจรเอียงและทำมุม 35 องศากับเส้นศูนย์สูตร โคจรทั้งหมด 16 รอบใน 1 วันครับ สำหรับอุปกรณ์ที่สำคัญของ TRMM นะครับ TRMM ติดตั้งอุปกรณ์ทั้งแบบ Passive Microwave และ Active Microwave อุปกรณ์ที่สำคัญของ TRMM มีอยู่ 5 ชนิดนะครับ คือ PR 2 VIRS 3 TMI 4 CERLS 5 LIS ครับสำหรับ TRMM นะครับ จะมีอุปกรณ์ที่สำคัญก็คืออุปกรณ์ตรวจวัดฝนที่สำคัญคือสำคัญที่สุดนะครับ เป็นตัว PR นะครับ เนื่องจากมีความละเอียดและความถี่ของการตรวจวัดสูงสุดรองลงมาคือ TMI และ VIRS และตามลำดับครับ สำหรับประโยชน์ของ TRMM นะครับ เป็นการตรวจวัดผลเรดาร์ที่ติดตั้งบน TRMM มีการตรวจวัดผลจากอวกาศและดาวเทียมกับสถานีตรวจวัดภาคพื้นดินของศูนย์การบินอากาศขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาตินาซาครับ เหมาะสำหรับการสำรวจ เหมาะสำหรับการศึกษาแบบการกระจายของปริมาณน้ำฝนของพื้นที่นั้น เนื่องจากเป็นข้อมูลที่ได้จากการตรวจวัดจริงทั้งหมด เผยแพร่ผลิตภัณฑ์ทำให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นและรวดเร็วครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ต่อจากวิดีโอที่ 1 นะครับ เป็นวิดีโอ แล้วก็เข้าเว็บ Giovanni นะครับ เดี๋ยวเว็บ Giovanni เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ไว้ให้เพื่อนๆได้เข้าไปกดติดตามนะครับ หรือว่าดาวน์โหลดกันนะครับ เมื่อเราเข้าเว็บ Giovanni เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือก เป็น Map Accumulated นะครับ แล้วก็มาที่เลือกวันที่นะครับ สำหรับพายุนะครับ ผมเลือกพายุ นี่ครับ เป็นพายุไต้ฝุ่นมังคุดนะครับ พายุไต้ฝุ่นมังคุด ปี 2018 เดือนกันยานะครับ September วันที่ 10 ถึง 18 เดือนกันยา 9 นะครับ เราก็มาที่ประเทศไทยกันนะครับ เราเลือกค่าพิกัดเป็นประเทศไทยนะครับ เป็นประเทศไทย เมื่อเราได้ประเทศไทยแล้วนะครับ เราก็ มาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็คลุมประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อเราจะได้เห็นพายุกันนะครับ ได้ค่าพิกัดมาแล้วนะครับ แล้วให้เราใส่ keyword เป็น 3142 นะครับ เรากด search นะครับ รอสักพักก็จะมี ขึ้นมานะครับ เป็น แล้วก็เรามาที่ Plot Data ครับ รอสักครู่ครับ ระบบกำลังประมวลผลนะครับ เราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ให้เรากด ดาวน์โหลด แล้วก็กดที่ GeoTIFF นะครับ ครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ เราก็จะมา เอาข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมานะครับ มา ใช้กับโปรแกรม QGIS นะครับ สำหรับข้อมูลผมนะครับ ผมจะ เอา เอา Giovanni มานะครับ เราก็เอา แผนที่ประเทศนะครับ ครับเมื่อเราได้แผนที่ประเทศแล้วนะครับ เราก็ จะมาทำการ เปลี่ยนสีนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาที่ Property ครับ คลิกขวาแล้วก็ Property แล้วก็ไปที่ Symbology ครับ จากนั้นเราก็ มาเปลี่ยน สีนะครับ ให้เป็นสีใส จากนั้นเราก็มา โอเคนะครับ ก็พอเรา แผนที่ของประเทศเป็นสีใสแล้วนะ ที่ Symbology เหมือนเดิม แล้วก็มา ที่2นะครับ เอ้ย อันที่4นะครับ Single Band เมื่อเราได้แผนที่ทั้งหมดแล้ว ให้เรา เลือกสีกันนะครับ เมื่อเราได้กำหนดสีเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด กำหนดสีเสร็จแล้ว เมื่อ เราให้กดโอเคครับ เราที่เครื่องมือ Journal นะครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้ามา แล้วนะครับ เราก็ จะมา ในการรับข้อมูลศึกษานะครับ เราจะศึกษาค่า mean และ standard ก็ให้เราจากนั้น เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ที่ผม ชื่อ Graduate นะครับ ให้เราเลือก value เลือกเป็น ให้เราเลือกเป็น area ได้เลยครับ ครับสำหรับพายุมังคุดนะครับ เป็นมรสุมที่เข้ามายังประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 17 กันยาถึง 19 กันยา พุทธศักราช 2561 นะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงทำให้บริเวณพื้นที่รับมรสุมด้านตะวันตกของภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ สำหรับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและฝนตกหนักยิ่งมากขึ้นครับ เพราะ การเกิดฝนนี้มันเป็นแบบการกระจายตัว ครับ ต่อมานะครับ เราก็ไปที่ Layer แล้วก็ไป Add Layer แล้วก็ไป Add นะครับ แล้วเราก็ไปที่นี้ แล้วก็ไปที่ข้อมูลที่เราเซฟมานะครับ ข้อมูลนี้คือผมทำใน Excel นะครับ เป็นข้อมูลตรวจอากาศ ของแต่ละจังหวัดของภาคกลางครับ แล้วเมื่อ เราได้ข้อมูลนี้แล้วนะครับ แล้วก็กด Add ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า เป็นภาษาอื่นนะครับ อย่างเป็น ภาษาอื่นมันก็จะเป็นข้อความเด้ง ต้องใช้เป็นแบบ TIS 620 ครับ ถึงจะเป็นภาษาไทยและจะได้อ่านง่ายขึ้นครับ และถ้าเป็นการเซฟใน Excel นะครับ ต้องตั้ง ชื่อ เป็น CSV นะครับ แล้วก็ Add ได้เลยครับ Add แล้ว นี่ครับ พื้นที่ภาคกลาง ก็จะเป็น อยู่บริเวณนี้ครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมการใช้ Giovanni เพื่อศึกษา การแสดงผล TRMM และการใช้ผลิตภัณฑ์ จากดาวเทียม TRMM ร่วมกับโปรแกรม QGIS ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณและ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ครับ ก็ขอบคุณครับ